ในช่วงที่เรากำลังจะก้าวเข้าสู่ช่วง high season ของด้านการท่องเที่ยวบ้านเรานะครับ ก็มีข่าวมาแจ้งให้ทราบ จากทางสมาคมโรงแรมไทยว่าในช่วงเดือนตุลาคมนี้ เขาจะมีการปรับขึ้นราคาค่าที่พักประมาณ ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะฮะ อันนี้เป็นข้อมูลมาจากอุปนายกสมาคมโรงแรมไทยครับ
อืม
ชื่อว่าคุณสุภวรรณถนอมเกียรติเขาบอกว่าเหตุผลที่ต้องมีการปรับขึ้นในครั้งนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าหากย้อนหลังกลับไปประมาณสัก สี่ถึงห้า ปี เราเจอวิกฤตการเมืองรุนแรงเหลือเกินครับ กลุ่มหนึ่งชุมนุมเสร็จอีกกลุ่มหนึ่งมาชุมนุมต่อหนักกว่านั้นมีถึงขั้นเผาบ้านเผาเมืองอีกต่างหาก เลยทำให้โรงแรมของบ้านเราจำเป็นต้องลดค่าที่พักลงมา เพื่อดึงนักท่องเที่ยวเอาไว้ และพอลดลงมาก็ไม่ได้มีการปรับขึ้นอีกเลย จนกระทั่งผ่านมา ห้า ปีก็จะมีการปรับขึ้น และไม่ได้ปรับแค่ครั้งเดียวครับ ปีหน้าจะมีการปรับอีกครั้งหนึ่ง เฉลี่ยตกอยู่ที่ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน และถ้ามีการปรับค่าที่พักปุ๊บ คุณสุภวรรณเชื่อว่าจะช่วยผลักดันให้รายได้การท่องเที่ยวของบ้านเรา เป็นไปตามเป้าหมายที่รัฐบาลตั้งเอาไว้ ก็คือมีรายได้ สอง ล้านล้านบาทในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั่นก็เป็นเพราะว่ารายได้จากที่พักอาศัยโรงแรมเนี่ยสร้างรายได้คิดเป็นประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าการท่องเที่ยวทั้งหมด ก็คือตกอยู่ที่ สามแสนหกหมื่น ล้านบาท เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวให้ได้สัก สอง ล้านล้านบาท ค่าห้องพักนับจากนี้ไปในช่วง สาม ปี ต้องเพิ่มขึ้นเฉลี่ย สิบห้าถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ
แหมค่าห้องพักเพิ่มแบบนี้นี่การท่องเที่ยวจริงๆเนี่ยเพิ่มขึ้นไหมเนี่ย
นั่นนะสิฮะ
นะคะแหม
ต้องหาส่วนลดกันให้เยอะๆหน่อย
อ่านะคะนอกจากเรื่องของการกระตุ้นให้เป้าการท่องเที่ยวถึงเป้าแล้วคุณมนายปรากฏว่ามีอีกหนึ่งมาตรการของรัฐบาลที่ออกมากระตุ้นการท่องเที่ยว
อืม อันไหนฮะ ไม่เห็นได้ยินข่าวเลยนะ
นั่นก็คือมาตรการรถยนต์คันแรก
เกี่ยวอะไรกัน
เกี่ยวอะไรกันใช่ไหมคะหลายคนฟังแล้วก็สงสัยนะคะว่าเอ๊ะรถยนต์คันแรกที่รัฐบาลออกมาเนี่ยมันจะไปกระตุ้นการท่องเที่ยวได้ยังไงปรากฏว่าเขามีการสำรวจตรวจสอบดูแล้วเหมือนกันนะคุณโมไนนะคะทางข้อมูลที่ทางนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวภายในประเทศนะคะคุณยุทธชัยสุนทรรัตนเวชนะคะเปิดเผยออกมาเนี่ยบอกว่าโครงการรถคันแรก ที่รัฐบาลกำลังดำเนินอยู่ตอนนี้เนี่ยมันจะช่วยการท่องเที่ยวให้เติบโตได้เพราะพอคุณโมไนถอยรถคันแรกปุ๊บเนี่ย
ครับ
ถอยปุ๊บคุณจะทำยังไงต่อไป
เอาไปทำงาน ขับไปทำงานเหรอ
ขับรถไปเที่ยวต้องขับรถไปเที่ยวด้วยนะฉลองรถใหม่ฉลองรถใหม่ก็ขับรถไปเที่ยวเขาเลยบอกว่าอ่ะอย่างนี้การท่องเที่ยวเนี่ย
ต้องขับรถไปเที่ยวด้วยใช่ไหม เอ อ
ภายในประเทศเนี่ยดูเหมือนว่าจะคึกคักขึ้นจากอานิสงส์รถยนต์คันแรกด้วยเพราะว่ารถยนต์ที่ออกมาหลายแสนคันนะคะในประเทศเนี่ยก็ต้องถูกขับไปเที่ยวแน่นอนอ่ะอย่างน้อยใกล้ๆแหละคุณวนัยทำงานเสร็จไปนั่งกินข้าวที่พัทยาหน่อยเสร็จแล้วเดี๋ยวขับกลับมาทำงานต่อใกล้ๆกัน
ครับ อืม อืมอืม
อย่างนี้
ก็น่าจะได้อานิสงส์ไปด้วยสำหรับปริมณฑลจังหวัดใกล้เคียงกรุงเทพมหานคร
ใช่ แล้วปรากฏว่าเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยถ้าให้ไปดูสถิติกันจริงๆเนี่ยคนไทยเนี่ยเที่ยวเองมากกว่าใช้บริษัทนำเที่ยวสัดส่วนเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ครับ
มีแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ยังคง ใช้บริการของธุรกิจนำเที่ยวแต่อีก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยฉันเที่ยวเองก็ได้เปิดเน็ต search Google ดูนะคะว่าตรงนั้นน่าไปตรงนี้น่าไปนะคะแล้วก็ plan เองไปเองเลยประหยัดกว่าด้วยนะคะก็เป็นอีกหนึ่ง
อืม
อานิสงส์นะที่ได้จากมาตรการรถยนต์คันแรกเพราะว่าดูว่าปีนี้เนี่ยที่จะเป็นพระเอกหน่อยก็เป็นรถยนต์คันแรกเลยนะคะคุณโมนายที่กระตุ้นเศรษฐกิจได้ดีเหมือนกันนะคะ
ครับ ไหนๆก็พูดถึงเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วนะครับ พามาดูแหล่งท่องเที่ยวยอดฮิตของคนไทยหนึ่งแหล่งก็คืออัมพวา
ค่ะ
อัมพวาเนี่ยใครไปจะทราบดีครับว่ากลุ่มนักท่องเที่ยวหลักก็คือนักท่องเที่ยวภายในประเทศ คือคนไทยด้วยกันเองเนี่ยแหละเที่ยวกันเอง
อืม
แต่ว่านักท่องเที่ยวต่างชาตินั้นน้อยมากนะครับ ถึงแทบจะไม่มีเลย เพราะฉะนั้นต่อก่อนหน้านี้ที่เคยเกิดปัญหาว่ามีกลุ่มนายทุนของคุณชูชัยพยายามจะเข้าไปสร้างโรงแรม สุดท้ายคุณชูชัยก็ยอมถอยนะครับ จะปรับเปลี่ยนรูปแบบในการก่อสร้างใหม่ ให้มีความกลมกลืนกับวัฒนธรรมเดิมกับชุมชนเดิมพาไปฟังมุมมองเขาดูหน่อยว่าสำหรับคุณนันทขว้างและก็ดรปีเตอร์กันเขาจะมองเรื่องอัมพวายังไงบ้างนะฮะ
ค่ะ ติดตามได้ในช่วงของ Marketing กวนนะคะแล้วก็ช่วงนี้เราสองคนและทีมงานลาคุณผู้ชมไปเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ผมได้ข่าวมาว่าที่อัมพวาเนี่ยเขากำลังจะทำโรงแรมจริงมันน่าเกลียดมากนะครับคุณผู้ชมครับบ้านไล่เรียงมาสวยงามลื่นลมโรแมนติกคลาสสิกอันวินเทจแล้วอยู่ก็มาเด้งดึงขึ้นมาเป็นตึกทรงใหญ่โต
ผมว่าเนี่ยนะผมกำลังสงสัยว่าที่เขาจะทำโรงแรมห้าดาวในที่อัมพวาเนี่ย
ไม่แต่สิ่งนี้มันสะท้อนเลยนะครับมันมันสะท้อนเลยว่า
จะทำเป็นฮาเลมบ้าง
แม้แต่ชาวบ้านก็มีอาจต้านทาน คลื่นของทุนนิยมที่มันโถมเข้าไปเพราะว่าคนที่ขายให้เขาเนี่ยก็เป็นเจ้าของพื้นที่เจ้าของชาวบ้าน
อันนี้
คุณกนกเคยบอกว่าเขาเคยจะไปขอซื้อห้องหนึ่งเขาบอกว่าเป็นห้องเล็กๆเนี่ย ชาวบ้านบอกว่าเจ็ดล้าน
แล้วทำไมยอมขายแล้วเนี่ย
อ๋อก็เงินไง
โอ้โหแต่เราต้องบอกว่าอัมพวานี่ไม่ได้เลยนะเป็นต้นฉบับที่ดีที่นำเอาที่ชาวบ้านรวมตัวกันแล้วสร้างเอาวิถีชาวบ้านเนี่ยกลับขึ้นมาเป็นเรื่องของการเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมอย่างสมบูรณ์แบบ นะครับและไปได้ดีด้วยแต่ว่าไอ้ที่อื่นๆสิครับพอเห็นอัมพวาได้เรื่องปั๊บเอาเลยตามตามตามหมดแล้วตามได้ได้เรื่องไงจะขายของอย่างเดียว
ผมว่าไอ้การแข็งขืนฝืนต้านของไอ้ไอ้สถานที่เก่าแก่ตลาดเก่าตลาดน้ำที่สุดแล้วก็จะไม่อาจสู้ทุนนิยมได้อันนี้พูดแบบเข้าข้างฝ่ายคลาสสิกก็ได้แต่ว่าที่สุดแล้วมีใครบ้างเหรอที่ต่อต้านได้ไปก็ช้ามันข่มขืนปาเลโอก็เริ่มไป ตอนนี้ก็อัมพวา
ฮะ โอ้โหไอ้ที่ผมไอ้ที่ผมแสบกันนั่นแหละมีสถานที่ราชการอยู่หลายที่ โดยเฉพาะสถานที่ราชการที่อยู่แถวแถวสนามหลวงอ่ะ
อืม
แล้วมีการมีการก่อสร้างใหม่นะครับโดยที่เจ้าของสถานที่เนี่ยเป็นผู้มีอำนาจที่สุดส่วนหนึ่งด้วย นะครับแต่ไม่ใช่ไม่ใช่นั่นนะฮะเป็นผู้มีอำนาจในแผ่นดินในสายราชการนะครับ
อืม
แล้วบอกจะมีการรื้อ นะฮะ ผมเสียดายที่สุดเลยเพราะว่าอะไรครับเพราะอาคารตัวเก่าเนี่ยนะฮะเป็นอาคารที่มีประวัติศาสตร์อะเยอะแยะและเราเนี่ยนะครับจะไม่เก็บทำนุบำรุงไว้เลย
คืออาจารย์ปีเตอร์การพูดอย่างเงี้ยต่อหน้าทีวีเขาก็พูดอย่างเงี้ยแต่เขาไม่เคยไปยืนม็อบถือม็อบแต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเราบอกสิเขาว่าเราจะทำการทุบโรงน้ำชาสีทอง
เอ้า
ซึ่งมีประวัติศาสตร์เนี่ย
โอ้โห
อาจารย์ปีเตอร์การไปยืนข้างหน้าแล้วก็ชู
มันก็ มันก็ต้องทุบสิวันนี้มันโออิชิไปแล้วนี่
หรือบางคนจะเป็นสองแปด
ฮะ
หรือบางคนจะเป็นสีทอง
สีทองเหรอ
สีทองกับสองแปดมีประวัติศาสตร์ซึ่งอาจารย์ปีเตอร์กันชอบ
ไม่ใช่ มันจะควรจะต้องเป็นสีม่วง